ข้อดีของการซื้อรถยนต์มือสองว่ามันมีข้อดีอะไรกันบ้าง ข้อเสียเนี่ยเฮียตี๋รวบรวมมาให้แค่ข้อเดียวโอเคนะเอาเพราะข้อเสียของรถยนต์มือสองเนี่ยไอ้ข้อนี้เป็นข้อที่ น่ากลัวนะเป็นข้อที่น่ากลัวนะข้อดีของรถยนต์มือสองเนี่ยยังไงราคาก็ต้องถูกกว่าป้ายแดงนะบางรุ่นบางคันเนี่ยใช้มาแค่2 ปี 3 ปีนะบางทีถูกกว่าป้ายแดงถึง 40-50% เลยแล้วข้อดีข้อที่2นะเวลาพี่ไปขายต่อการเสื่อมราคามันก็น้อยลงนะเพราะมันเสื่อมราคามันตั้งแต่ที่พี่ไปซื้อมาแล้วไงเวลาพี่ไปขายต่อพี่ก็ขาดทุนน้อยไงนะโอเคนะพี่นะข้อดีข้อที่ 3 ก็คือบางรุ่นบางคันเนี่ยเขาให้แม็กให้เครื่องเสียงมาแต่งช่วงล่างมากันอย่างเต็มเพียบเลย อย่างนี้พี่ก็ไม่ต้องไปลงทุนใหม่ไงนะประหยัดนะประหยัดค่าใช้จ่าย ข้อเสียของรถยนต์มือสองเป็นข้อที่โหถ้าพี่ไปซื้อมาแล้วนะโอ้โหถูกกับป้ายแดง 600,000 700,000นะโอ้ได้ชุดแต่งมาเพียบเลยเพราะข้อเสียของรถยนต์มือสองมีอยู่ข้อเดียวที่พี่ต้องระวังมากที่สุดเลยนะก็ถ้าพี่ซื้อรถไปแล้วนะไปได้รถย้อมแมวนี่พี่ต้องใช้การดูเป็นพิเศษนะฮะถ้าพี่ได้รถที่ถูกย้อมแมวไปนะไอ้ส่วนลดต่างๆหรือค่าเสื่อมราคาที่พี่ได้มาเนี่ยโอ้โหพี่มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มเนาะ